แยกย้ายกันหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยเหลือไว้แต่เจซีคนเดียว พอลล่าก็จะกลับแล้วอ้าวจะเดินจะเดินแฟชั่นโชว์กลับเหรอหรือว่ายังไงเดินแบบกลับเลยเหรอ
สบายดีเนาะน้ำจะได้เมื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> สวัสดีพี่น้อง ตายให้กับมืดฟ้ามืด
หนาวกันหนาวเลยน้องไปกับเมื่อ
มืดลมมืดอย่างพี่น้องลมแห้งแห้งมาเนี่ย
เมื่อนอนห่มผ้าพื้นใหญ่ๆรับสบาย
ตอนนี้เจซีก็สิได้นอนพระถ่าย
นอนถ่า
ถ่าเจอมรากับเจเจี๊ยบ
ไปแล้วพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า
จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะเพื่อนมึงอย่าให้ใครแซงนะขับรถดีๆอย่าให้ใครแซง
ช้าๆแต่จะให้ใคร
<laughs> เออขับช้าๆอย่าให้ใครเอาเกือบจังสั้นตีมึงใส่มานะเหรออุ้ยนั่นก็มาแต่เวิร์นคูณนะก็สิเมื่อเวิร์นเวิร์นแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> หาสิฮอดประมาณยี่สิบสองกิโลเจซีก็สิได้นอนถ่าเจอำมาลากับเจเจี๊ยบไปทำธุระปากซองพี่น้องคะท้องฟ้าก็มืดลมแห้งแรงพี่น้องเลยพูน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 สิได้นอนถ่าเจเพิ่นเนาะพี่น้องคะโอ้ยหนาวหนาวไปแล้วพ่อล่าไปแล้วพ่อล่ากลับแล้วค่ะอุ้ยลมแห้งให้สวัสดีพี่น้อง หลังจากที่รอรอเจเจี๊ยบเจอำมาลาเพิ่นไปปักซองไปทำธุระของนางนะคะเจซีกระถาเพิ่นอยู่บ้านเจพอลาก็กลับไปแล้วนอนก็นอนบ่หลับค่ะอยากเมื่อก็เมื่อบ่ได้ต้องรอรับเสด็จหญิงเจี๊ยบก่อนก็เลยแบบว่าโทรหาบ่าวมิงเพิ่นขนข้าวอยู่ก็พอดีบ้านอำมาลาจากกับหน้าบ่าวมิงก็บ่ไกลกันปานใดพี่น้องมองทางแวไปบ้านโนนสูงนี่แหละทางนี้ล่ะก็เลยโทรหาเพิ่นว่ายังขนข้าวอยู่บ่เพิ่นว่ายังขนอยู่มาซอยเนี่ยมาซอยเนี่ยก็เลยสิไปส่องเบิ่งเพิ่นก่อนจักหน่อยตอนนี้รอเพิ่นอยู่เพิ่นยังขนข้าวเมื่อบ้านพี่น้องเดี๋ยวจะติดตามไปเบิ่งนำกันว่าข้าวเพิ่นยังหลายส่ำใดก็จักสิได้ซอยได้ส่ำใดเพราะว่าตอนนี้ก็สองโมงกว่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอเจ๊เจี๊ยบอันลงมาฮอดแล้วก็สิได้พากันกลับแต่แต่ตอนนี้ก็สิไปส่องเบิ่งบ่าวมิงก่อนเดี๋ยวรอเพิ่นออกมาก่อนพี่น้องถ้าเพิ่นอยู่สี่แยกนี่ล่ะนี่ทางออกหน้าเพิ่นก็อยู่ทางพี่พี่น้องเลยจิ้มปิ้มจิ้มปิ้มออกไปทางนี้เลยมาแล้วมาแล้ว <laughs> อยู่อีหยังหมู่บ้านเมืองแล้วบ่แล้วจักเถื่อฮะมันโพดมันโพ
ฮะ โอ้ยข่อยก็อยากให้มันแล้วอ่ะเลยเจ๊แต่มันบ่แล้วจักเทื่อ
ให้ใหญ่นะยังจักให้
<laughs> ยังสองสามให้
แล้วมัดแล้วมาแล้ว
ยัง
แล้วมีคนมัดนะอยู่เดี๋ยวนี้
มี
เหรอ
ทั้งมัดนะคนอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้ ปะปะปะพี่น้องออกไปเบิ่งน้ำกันนี่ก็รอถ่าหญิงเจี๊ยบก็บ่ทันได้มาจักเทื่อแล้วก็เลยว่าเอ้าโทรหาทามิงอยู่เพิ่นไปธุระเพิ่นตะกี้ว่าเพิ่นสิให้ข่อยแล้วพาไปก็เลยให้เจ้อำลาพาไปพอเจ้อำลาก็ไปธุระเลยแล้วก็เลยโทรหาเธอว่าเอ้าคือทามิงขนข้าวบ่จักเอาไปซ่องมาก่อนนะว่า
ไม่ไปยัง เอาละเจ๊ แล้วเจ๊ก็ได้มาถ่ายอยู่นี่ช่ะ
เอาก็มาไปแจกไอติมแจกอันนั้นเมื่อเช้านี่เด้ในโรงเรียนนี่
อ๋อ อ๋อ
อ่ะปะปะพี่น้องติดตามออกไปเบิ่งน้ำกันเอ้าอะไรอ่ะของใครอ่ะ
ไป <laughs> มาก็เรียกมา
ออกไปเบิ่งว่ายังหลายปานใดข้าวหน้าเพิ่นเนี่ยมันโพดโพไฮใหญ่ สำบ้านสำเมืองปะปะปะนำหน้าพระทาง
ไปพี่น้อง
หอดหน้าเพิ่นแหละพี่น้องจ๋ามาส่องเบิ่งซื่อๆนี่แหละค่ะคันซอยกาคือสิได้ น้อยหนึงนะคะเพราะว่าต้องถ่ายิงเจี๊ยบว่าสินอนถ่าก็นอนบ่หลับ นอนอยู่บ้านเจ๊อำมาลานั่น อำมาลากันพากันไปอันแจก แจกของในโรงเรียนบ้านห้อยปังเด้ แล้วก็ซุมนางไปปักซอง แล้วก็เลยโทรหาทามิงว่า ว่าข้าวพอได้เหลือเยอะแยะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้ใหญ่โพดโพให้หน้าก็ได้ มันโพดพี่น้องเอ้ยให้หน้าให้หนึ่งนะ มันโพดมันโพมิง
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดียดให้ให้หน้านั่น
โอ้ยให้น้อยๆหนึ่งเจ้
จ้าจะแม่นน้อย
คันเอาน้อยมันสิมันสิพ่อว่าเมียตั้งสี่คนเนี่ยเจ้
เออเขาถอนโตหมดแล้วค่ะเขาเห็นให้หน้าบามิงแล้วเขาถอนโตหมดแล้วค่ะ
เอ้า เป็นบ่พอกันกินเนาะ
เอาเรื่องของเรื่องเพราะว่าเจซี่ก็คือมาผู้เดียวมันนี่ได้โอกาสค่ะพวกบรรดาเมียๆทั้งหลายหนีบ่อยู่เจซี่ก็เลยลอยมาหาผัวพี่น้อง จักสิได้ซอยเพิ่นซ้ำใดนะคะ
ได้สี่ให้แล้ว
เออ
ได้สามให้
โอ
ที่สี่กำลัง้
อีกจังมือนี่สิคนแล้วคิดว่า
คัดแล้วเลยก็ดูดน้องเลย
ยังไม่ทันได้ดูด
ยังไม่ได้ดูดขาเจ้
เออใช้นั่งอ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะเอาเฝ้าแล้วเฝ้าทั่ว
พอแล้วพอทั่ว
เออ
มาจอบเบิ่งให้มันแล้วไวๆบ่
เออจอบก็สิได้ซอยเล็กน้อยนะมื้อนี้เพราะว่าตอนนี้ก็สิสามโมงแหละคันรอเจ๊เจี๊ยบมาตะแลงมาน่ะก็สิได้กลับ
เพิ่นเพิ่นไปจนค่ำหูเนาะ
แม่นเพิ่นไปธุระกับเจ๊อำราตะกี้ว่าสิเพิ่นสิให้พาขึ้นนั่นแหละ
อ่ะ
มื้อนี้มีเจ้าหน้าที่ออกก็เลย บ่ได้ขึ้น
โอ้
เออ จะออกมาหาอิหยังล่ะค่ะ
ดอกไม้
มาหาสแต็กแดกปอดอิหยังล่ะค่ะ
นี่พี่น้องอันให้นี่กระทั่งโทษให้นี่มัดเข่านะที่เขาจะมัดเจ้าแก้วอยู่
จักคนเนี่ยมัดเขานะ
มัดเข่าไอ้สองคนมาเติมกับเป็นหนึ่งเป็นสาม
จ้างเพิ่นเท่าไหร่นี่ ร้อยละ
อ่าน่าจะน่าจะ น่าจะสองมัดต่อบาท
สองมัดต่อบาท ร้อยละห้าสิบว่าซั่นซะเออ
เออเลยเลยละห้าสิบ
ร้อยตอกนี่ห้าห้าสิบบาท
เนี่ย
ร้อยมัดต่อห้าสิบบาทพี่น้องไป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 หาคน หาเขินโอ๊ยทำไมกันมันมันมีแต่น้ำล่ะหมิง
โอ้ย นี่ก็มีแต่น้ำแน่มันเป็นเชียร์แท้แน่โอ้ลมให้แต่ลมเลยมื้อนี้
เออลมบ่มีแดดก็นั่นอยู่ครับแบบฮ้อนๆเนี่ยอ้าวมึงตาย ใครจะลมโห้ยๆจนหนาวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยลมแห้งๆมื้อนี้นั่น นอนนั่นนอนอยู่ในบ้านอำมาลาว่าสินอนถ่าทุกเพิ่นว่าโอ๊ยนอนบ่หลับค่ะ
คือเราแล้ว
<laughs> มันบ่ฮู้อะว่าสินอนพักผ่อน
โอ้ย
เมื่อยไปอันนั้นมาแล้วก็
ไปอยากมาหาข่อย
ก็คือสิแม่นล่ะแหละอ้อ เจ้าก็ได้ก็คนฮู้ล่ะเนาะ <laughs> อีน้องว่าเจ้ศรีคือบ่ไปซอย
โอ้
บ่าวหมิงขนข้าวเมื่อยสิตายแล้วว่าซั่นโอ้ย ซอยก็สิซอยได้ซะได้มื้อนี้มันค่ำแหละ มื้ออื่นก็ย้านว่ามีทางไปอีกเจ้มาลาว่ามีแผน
ไปไหนแล้วบัดนี้เหรอ
เพิ่นว่าสิไปบ้านนาดูนาดี
เอาไปยังบัดนี้
ก็ไปหาแจกอะช่วงนี้
โอ้โห
เธอก็ทำไปเออ
บ่มีว่าอยากไปนำได้เมื่อวานนี่นะ
ไปก็จังได้เจ้าของบ่ทันแล้วเจ้าสิไปแนวใด
บ่แล้วนะพี่น้อง
ไปก็บ่ได้ทันเมื่อวานนี่บ่ได้ทัน
ที่จริงอะอยากบ่ทันบ่
อืม
ที่จริงอะอยากไปด้วยล่ะ
บ่ได้ทันเลยค่ะเมื่อวานนี้ไปแล้วก็ไปโปรยป๊าดมัดข้าวกับพี่น้องมัดโคนนะสิแล้วก็
แม่นี่มัด เดี๋ยว เป็นตายาก
ก็คือเจ้าของหน้านั่นแหละเนาะพี่น้องตะปุอยู่ เออแต่มากเนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่เนาะ
แต่มามันมากนะข้าวเธอ
มาตุ้ยๆพี่น้องจ๋า
ตาปกติแล้วหน้าทงนี้ได้ปีละจักร้อยนะ
ร้อยปลายนะจะปีนี้จะสิร้อยเท่าไหร่นะครับเบิ่งนี่ก็
เฉพาะแต่ทงนี้นะ
แม่
ไอ้ไอ้ที่แล้วอยู่ในบ้านอยู่ในหมองเตียงนะ
บ้านปีนี้ปีนี้เจ็ดสิบห้าสอบ
โห ค่ะ คิดปติ๋วมากเลยกระสมเมียเมียเพิ่นหลายเลยพี่น้องเอ้ยเออ
ทีแรกทีแรกพี่น้องว่านาเจ๊อำลาหลายหลาย มันเจ๊อำลามาเจอแล้วเพราะอยากอยากห้องพี่น้อง
<laughs> คันไปดำนี่ให้อีหลีได้นี่นะอันนี้ใครแต่ว่าเพิ่นว่าน อันนี้คือต้องค้นกล่องไว้บ่หรือว่าอะไร
บริกองมันไทยมาแล้วกัน
มีแต่ละท้ายแล้วก็โยนโยนโยน
โยนเลย
จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เจซีก็จักสิได้ซอยนะเพิ่นจักรถนะคะขนขึ้นรถ รอเจเจี๊ยบมาและกะ สิได้มือค่ะ
เอามาถามเพื่อนบ่เจ๊เจี๊ยบน่ะ
เพราะว่ามันค่ำเออก็มานำกันนั่นล่ะมานำ
แล้วไปกันสองคน
เออเพราะว่าข้อยก็บ่ได้ไปนำเพิ่น ที่แรกก็สิพานางไปบัดนี้พอดีเจอำมาลากับเพิ่นก็ ที่กี้ที่แรกเพิ่นใส่เท้าแป๊บขึ้นเด้เท้าแป๊บกลับลงมา
อืม อืม
พ่อคุณพ่อค่ะคุณพ่ออยู่แถวถนนหนทางนั่นแหละ
พ่อพ่อกลับมา
เออ คุณพ่อไงคุณพ่อเข้าใจไหมเออ ก็เลยลงมาเพิ่นว่า
อ่ะ มันก็เลยอัน
เดี๋ยวก็เจซีก็เลยได้โอกาสค่ะมาหาผัวอยู่ทุ่งนาเพื่อสองต่อสองค่ะพี่น้องค่ะ
อยากให้แล้วไวๆเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
คิดฮอดคิดฮอด เมื่อวานนี่เฮ็ดหยังอันเจ๊อำมาลาพูดออกมามาเพิ่นบ่ฮู้ซ้ำพี่น้อง
<laughs> บ่ฮู้หยังแล้วแชทบอกอยู่
แชทมีแต่เขามามามาสองคำนี้
เออ
ข่อยก็ถามว่ามาไปไสเจ๊ไปไสไปไสบ่ตอบตอนนี้
<laughs> เออก็ซ้ำนั่นแหละคันนางแชทมานะก็สิว่าซ้ำนั่นแหละล่ะบัดเฮาอ่านนะก็สิบ่ตอบ
เวลาเขาจะมาคอมเมนต์เมื่อคืนบ่าวมิงก็ไม่มาว่าพูดทำไม
อืม เฮาก็บ่ได้อยู่เดึกนะสามทุ่มมื้อเมื่อคืนนี่แล้วก็กลับ
โอ้ย พอเชียดบอกว่ามามาหักหูจะพี่ให้ไปไสพี่น้องเอ้ย
เอ้าตกลงจะได้ทำไหมเนี่ยมานั่งโคมายืนโคกันซื่อๆบ่พี่น้อง
รถไฟกำลังมานี่ล่ะ
อ๋อรอรถก่อน
รอรถก่อน
ป๊าดหาสิฮอดเนาะ
ตรงนี้น่ะ
อยู่บ้านบักใกล้ๆเติบ
ไม่ได้มาแล้ว ว่ามันก็ไกลประมาณที่สี่ห้ากิโลเลยแหละ
โห
เพื่อน
จากหน้าเพิ่นเมื่อบ้านกับบักไก่พี่น้องเอ้ยคนหาสิฮอดและคือบ่อันสีอยู่นะแหลกยังค้นเข้า
จะได้เพื่องนี่ล่ะ
เดี๋ยวเฟื่องก็ให้เขามาอัดเอาอยู่พี่บ่ได้บ่
อ่าเขา
หรือว่าสีเข้าคอกเลย
แม่นที่ของของเป็นของ
โอ้
ก็เลย
ฮอดคนเพิ่นแต่
วนเขาเมื่อบ้าน
เพิ่นสิได้รถนึงห้าสิฮอดอะนะคนขึ้นรถนี่มันก็บ่ยากดอกแต่ว่า ทางเข้าบ้านนั่นติ ใช้เวลาโดนเติบเอ้
เข้าบ้านนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบเลย
เออ หาสิออกมาอีก
แม่น
เดี๋ยวแต่ว่าพ่อเพิ่นสิเข้าออกมาแหละ
แม่นมันก็ได้คันได้มื้อนี้ก็ได้ประมาณสี่ หา
สิหารถ
ได้อยู่พันบาท
อืมแต่ว่าเพิ่น
ได้ให้หนึ่ง
เพิ่นมีหน้าที่ขนอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้อันจ้าง
มันเช้านี่ข่อยไปตัดผู้เดียวข่อย
เอายังยังอีกอยู่ตัดมื้อเช้านี่ยังได้ตัดอีกอยู่
โอ้ยข่อยตัดอันช่องให้ใหญ่เติบ
เหรอ
ได้สองให้วันนี้ตัดผู้เดียวข่อยไปตัด
เพราะว่าเจ้พ่อลากก็กลับบ้านแล้วข้อยก็เลยแบบว่าโอ๊ย นอนอยู่แล้วก็เซ็งอันนักก็เที่ยวไปตักกินไอติมอันที่มันเหลืออัน ไปมื้อเช้านี่ล่ะ อันเพิ่นว่าบัดเมื่อไรให้ตักมากินนะป๊าดยังเหลือบักหลายสิตักมากินจังได๋
บ่มิงบ่แล้วนะเพิ่นเพิ่นไปใช้กับบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ย
ก็อยากให้เพิ่นช่วงอยากให้เพิ่นฟ้าวแล้วอยู่พี่น้อง เพราะว่าการแล้วนี่ก็
ไปใช้กับบ่ได้ไปอยู่แต่นะ
สิให้ได้ให้เพิ่นพาไปอันคึมทำผ้าอีกอยู่นี่นะก็ได้
อ่า
ช่วงนี้เพิ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมู่บ้านเมืองแล้วมันราคาก็คือสิเหลือแต่บ่าวมิงนี่แหละหมดทีมงานก็ได้ก็หันก็แล้วเบิดแหละ
ห้องนะเขาเจ้าเปลี่ยนนะเติบพี่น้องเอ้ยเหลือลำละหน่อย
อืมแล้วหมดแล้วแท้ ทงนี้ก็กว้างเติบเนาะ
แม่ เหลือแต่หน้าบ่มิงนี่ล่ะ
แน่เด้ๆเฮาไผนั่นยังอยู่เด้เขาเจ้ายังอยู่นะ
เออนั่งขายังแต่ยังเกี่ยว
เออ
แล้วสิ แล้วมือใดแม่นสิชวนเจ้ทุกคนพี่น้องมาโฮมกันดูดน้องอยู่นี่
ตกลงยังบ่ทันได้ดูดแม่นเนาะ
แม่นยังจงไว้อยู่
อืมๆๆ
บ่เลี้ยวหน้านะ อยากให้มันเลี้ยวหน้าแล้วก็
ก็เพิ่นก็สิฉลอง
สลองไปเลย
ดูดหนองค่ะดูดหนองบ่าวมิงค่ะพี่น้อง
ต้ม ต้มปลาใส่โออิชิบ่
ก็โออยู่นะเออ มันสิมีป่าอีหยังนะคะ ป่านาเลี้ยงบ่คือว่าป่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
โอ้คือสิแม่นปลาดุกปลาค่อนั่นล่ะ
แม่นของโปรเจมลาปลาดุก
ไอ้เราบ่กินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอรถอยู่นะคะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เจซี่ก็สิได้ซอยกับบ่หลายดอกนะคะมื้อนี้ก็ ซ้ำว่ามาซองเบิ่งซะบ่ได้ซอยอิหยังมากมายดอก
นั่นนะเขาเจ้า
อืมทางนั้นเขาเจ้าปันเที่ยงเขาเจ้าอยู่ แล้วเฟืองเด้เขาเจ้าเอาอยู่บ่หั่น
เอาเจ้าก็เอาอยู่เขาเจ้าจะ
อืม คุมื้อนี้โอ้ยเฟืองเป็นค่ากว่าข้าวพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้ามัดอันช่วยในเทียงเขามัดมันไว้
อืม ก้อน ก้อนละห้าสิบบาทนะคะไอ้คันอัดเป็นก้อนก็อยู่บ้านแถวบ้านเฮานี่ บัดข้าวพันโลละเท่าใดคะเจ็ดบาท แต่เฟืองนี่ก้อนหนึ่งก็บ่ได้ใหญ่นะ บ่ได้อัดแน่นอัดอัดหยังเลยนะ
เขาเขาคอยนะเบิร์ดได้เจ๊เห็นว่าหลายๆนะเบิร์ดได้แต่ละปี
เฮ็ดหยังขาย
กิน
เวอร์หลาย
จริงนี่เฮือนน่ะมีแต่ผู้กินหลาย
อย่ามาเวอร์
เบิร์ด
กินหลายก็ได้โพดโพข้าวทั้งว่าร้อยกว่าสอบสิไปกินเบิด
เอ้า มึงได้เนี่ยบ่ได้เรือบ่ชอบได้เรืออันจนเกือบบ่ทัน
แล้ว แล้วบ่ได้ขายจักดีนี่
คือมึงได้เนี่ยมันบ่ได้เรือเลย
อ
เขาเก่าน่ะเบิดเลย
ื มข้อยได้สี่สิบกระสอบ
อันได้ขายเขาเก่าน่ะ
บ่ข้อยสิข้อยสิกุ้มฮอดไสซะคันเท่านั้นเลย
มีรถไถมาแล้ววันนี้พี่น้อง
รอรถไทยมาแล้วก็สิได้ขนขึ้นรถซอยเพิ่นนี่ล่ะนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็สิบ่ได้มาซอยอีหยังหลวงหลายอีหยังมากมายดอกซะว่ามาซองเบิ่งซะเจสีก็รอเวลาถ้าพระมหีโอ้ยพระมเหสีเจี๊ยบกับอันนั้นลงมาแต่ปากซอง เนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อน
สู้ตาย
เจซีก็สิได้ขนข้าวซอยบะมิงจักรถจักใดนี่ล่ะค่ะแล้วก็รอเจเจี๊ยบแซดลงมาและก็สิได้มื้อนะคะเพราะว่ามื้อนี้ก็มีหวยลาวอีกนะคะ
คือเมื่อไวเนี่ยค่อยว่าค่อย
แต่ว่าลมแห้งๆนะมิง
ว่าชีวพลาดนะครับแม่นมามามื้อนี้นะเขาว่าสิไปแม่นนี่อยู่นี่นะเขาสิบ่พลาด
มื้อนี้คือสิบ่ได้มีอิหยังต่อเลยล่ะ เออ พี่น้องคะจังได้ก็กลับมาเป็นกำลังใจให้เจสีและก็บ่าวมิงคนเข้าแล้วไว้ๆในเด้อยังแต่เพิ่นนี่แหละยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย
คนแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่ที่จริงคันแม่นเฮาบ่คนเมื่อบ้านเนาะคันว่าคนไปกล่องคนไปกล่องนี่มันก็ สิไวอยู่แต่ว่าอันนี้มันใช้เวลาเพื่อหาสิเมื่อฮอดบ้านอีก
ก็ได้มัด ก็แม่นฮะเขาเจ้าก็ยังมัดบ่ทันแล้วนะพี่น้อง
อืมๆๆ จ้าจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกกำลังใจค่ะที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนจ้าสบายด
พี่น้อง
ี